สำหรับคนมีเมีย สำหรับคนมีเมีย สวัสดีค่ะ ploynaphat นะจ๊ะ ก็ขายกินเพิ่มขนาดนวดเพิ่มขนาดนะคะลายพลอยนะคะ ploycity004_54 นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 084-091-5618 นะคะ จ้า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  มาถึงตัวที่สำหรับคนที่เขามีเมียนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กแมน4นะคะ แม็กแมน4นะจ๊ะ ตัวนี้นะจ๊ะแม็กแมน4นะจ๊ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 12 เม็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ 590 บาทเองนะจ๊ะ 590 บาทเอง ได้ทั้งหมด 12 เม็ดนะคะสำหรับพี่คนที่ใหญ่ยาวอยู่แล้วนะคะ ต้องการแข็งตัวนะคะ ใครที่ไม่ค่อยแข็งตัวนะคะ ก็คือสั่งตัวนี้ไปทานได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 590 บาทนะจ๊ะ 590 บาทเองนะจ๊ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการกินเพิ่มขนาดนะคะ กินเพิ่มขนาดเนี่ยจะต้องสั่งไปทานทุกวันนะจ๊ะ ทุกวันก็คือจะต้องสั่ง 3 แผงนี้นะคะ สำหรับพี่คนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการหลั่งเร็วนะจ๊ะ ใครที่ไม่ได้แตกเร็ว นะจ๊ะ สั่งตัวนี้ไปนะคะสำหรับต้องการความแข็งตัวนะคะ ใครที่ต้องการแข็งตัวนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้หลั่งเร็ว แล้วก็เพิ่มอึดแค่นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กแมน4ได้ไป 3 กล่องราคาอยู่ที่ 1,850 บาทนะคะ ก็คือกินยังไง กินก็คือ กินวันละ 1 เม็ดจะได้ทั้งหมด 36 เม็ดกินวันละ 1 เม็ดจะได้ 30 วัน 30 เม็ดตอนเช้าใช่ไหมอีก 6 เม็ดก็คือกินก่อนมีอะไรกับแฟนได้อีก 6 ครั้งนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเมีย เพราะว่าให้เหลือกินก่อนมีอะไรกับแฟนได้อีก 6 ครั้ง เพราะว่าจะได้ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวแล้วก็แข็งเพิ่มรอบนะจ๊ะ นี่แล้วขนาดเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเรากินทุกวันอยู่แล้ว 30 วัน 30 เม็ดใช่ไหมอีก 6 เม็ดก็กินเพิ่มความแข็งก่อนมีอะไรกับเมียนะจ๊ะ จะสั่งซื้อก็แอดไลน์พลอยมานะจ๊ะ ploycity004_54 นะคะ ทักข้อความเฟซมาก็ได้ หรือโทรมาสอบถาม 084-091-5618 นะจ๊ะ